พักกินเขากันพี่น้อง ตัวหน่อยไปซื้อตำหุงมาพูดนะอู้ตำหุงสีสัน พักกินเขาอู้ไส้กรอกใหม่
เอามาให้พี่
ทางพี่ก่อน เอาไปก่อน พักกินเขาก่อน แค่ว่าไปเพ่นเรียบร้อยแล้ว ตัวหน่อยก็แค่ว่ากิน เขาใช้เพ่นเลย อู้ตำหุง ตำปลาแค่ว่ามากินตำปลาครับผม
อืดบ่หล่นเลยว่ะ
ตำปลาของสีสัน ตำปลาตำปลาตำดง นะมากินตำปลาน้ำกัน กับแม่ค้าไส้กรอกครับผม นี่ ขายไส้กรอกพร้อมกินไปพร้อม โอ้ เงือกเกินปวดข้อนะพี่น้องเป็นแม่ค้า เงือกทักทาย ชาวบ้านนี่แหละการพบปะประชาชนก็เป็นประมาณนี้นะครับพี่น้อง นะ กินข้าวน้ำกัน
เป็นแม่ค้าอย่ายิงเด้
กินข้าวกับแซ่ส้มตำ ไปใส่ เออเออ นะกินเขากับแพ้ว่าครับผมมึง สีสันตำอุ้ย นางสดอยู่ลานเลยโอ้กล่องไง
มาพี่น้อง
ยัง
ตะเกียบกับว่า แยกก่อน
นะกินเขาน้ำกันนี่นะ แคบเนี่ย ยื้อเอากัน เออจานกระบอกมา
อืม
จานเต็มเฮือนเลย ฟอนกระบอกมา อืมใคร อืมตำแซ่บเลยวะ ร้านนี้หายห่วงเลยตำ อืม เอานี่ ตะเกียบมา อืมก่อน โอ้กินครับยังไง อืม ขีบจังไดมันจังอยู่บ่เฮียล่ะ โอ้ยโอ้ยมันกินยากเลยล่ะพี่น้อง
แม่นกินก๋วยเตี๋ยวได้หรือสิ
อืม พวกน่ะตำ อืมครับ ก็ของนะ ไข่ <coughs> แซ่บจริง <coughs> ถ้าข่อยได้สมัครแล้วแซ่บจริง ตัวกี่ตัว อืม ดวงบดีเด้อ
จ้า
อืม ผมจำหูแม่
เอาเลยเอาเลย
มากินข้าว
เอาของอันเอาถ้าจะกินเขาสั่น
อืม
กินข้าวเช้าได้เนี่ย
เราเศร้าเด้เนี่ยไปแม่ก่อนเฮ้ย
ยาว่าเป็นยังไงอ่ะ เออใช่แน่
ให้แม่เหรอเด้
เมื่อนั้นข่อยไปน้ำหาเบิร์ดโรงพยาบาล
มันอยู่อยู่คนละหม้อง
อันละข่อยบ่รู้ว่าเราอยู่ตึกอันนั้น
เออ ตอนนี้ออกมาอยู่หม่องนี่แล้ว
ออกมาอยู่หมองนั่นแล้วดิอืม
อยู่น้ำหมู่แล้วเออ มาอยู่น้ำหมู่แล้ว มื้อนั้นบ่มีหม่องอยู่
อืม
คนมันเต็ม
อืมคนเนาะ
ก็เลย เดี๋ยวนี้เต็มเลยไหมจักอีหยังเป็นอีหยังแน่
นอนทอดข้างนอกไหมข้างย่างไหม
หลายพูดหลายบาคนป่วยก็ได้ หลายรถโอ้ย จักมอเตอร์ไซค์จักรถใหญ่เต็มเลย
มอไซค์แห่งโมมี่หมองจอด
บ่มีหม้องจอดพร้อมแต่รถใหญ่พูไปจอดอยู่พุ่น
อืม ริมบึงหมดเดีย
ป้าครับ เออ
ฟอนกระบอกมาถ้วยกระบอกมา
เอาไปสั่นบอก ทำห้องไม่เรียนบอก
ตำบักหุ่งผมมาจากคุณ
เรียน
ผมเลยซื้อมาจากบ้านในเมือง ขอบคุณครับ อืม แซ่บบ่ได้แม่
แซ่บแล้ว
มาเดี๋ยวกระดาษ ขาเปียก
อิ่มไหม
ฮะ
มันทำได้ของนี่บ่บ่
บัวอันนี้มันหน่อยใช่ข่อย
เออ อืมครับ
เป็นไงบ้าง
บ่ไปเปลี่ยนกางเกงไป
ไปเปลี่ยนแล้วบ่เปลี่ยนบ่ได้
อืม
เจ็บเลยเดี๋ยว อุ้ยเราเห็นขาขาวซะ
เว้ย ขาไล่ ขาไล่ มันขาขาว ขา
เก็บออกมาเนี่ยพ่อ
อ๋อเจ้าอิ่มแล้วจ้ะ อันหมดท่านสุก
เดี๋ยว
อืม ต่างคน ว่าน่ะขาขาวน่ะ ตัวหอดขาขาวน่ะ
เออเฮ็ดไปทั่วแล้วล่ะข่อยก็ได้พี่น้องเอ้ย ย่อยใส่ข่อย
ยกนั่นออกเนี่ย
อืม
เว้ย ขึ้นดัง โอ้ย เจ้าบริหน้ามันออกก่อนเนาะ
เออ
อืม
ข่อยก็คิดบ่พอ
อืม
อืม กล้วย
น้ำหนักมันออกมันก็หมดเนาะ
ไว้ลูกค้ากิน เที่ยผู้ใดย่างไปย่างมาเที่ยเพิ่นปิดกิน
ไปส่งลูก โอ้ย
มันคือแซ่บแท้
อันนี้ละเอ้า พ่อแม่ขับรถใหญ่มาส่งหนูสักที
ขับแต่รถเล็กสิ
อืมเพื่อนเพื่อนขับแต่ซาเล้งอ่ะ เพื่อนเพื่อนว่า นี่เนี่ย บ้านนี่เนี่ย มีแต่ซาเล้งเหรอวะ
เล็กน้อยเดี๋ยวนี้ถามกันนี่ดิเนี่ย บ้านเธอสวยไหมพุ่นล่ะ
พากันเฮ็ดหยังกินข้าว
มากินตำบักหุ่งย่า
เอากินไปซื้อแนวเฮ็ดสวย
จ้า
เพิ่นเห็นหมู่ พ่อแม่เขามีแต่ขี่รถ ไงไปช่วงหน้าฝนตกฝนนั่นนะ เขาเห็นตัวหน่อยขี่ท่าเล่นไป หมู่ได้ถาม เห็นพ่อเคยขี่รถใหญ่มาส่งเลย เป็นห้อง
นั่นเรามีอยู่แต่เพราะเราไม่ขี่
อืม ดูนี่ป่ะบ้านเราก็มี แต่พ่อเราไม่ขี่ เพราะเรากลัวมันเลอะ ไม่ได้มันไม่เงินเติมมัน ไหนประหยัดได้ประหยัดแล้ว ปวดไปอ่างกูแต่ นึกหน่อยโมโหเลย แล้วนี่เนี่ย มักคือท่าเด่น ฮะ โอ้ยใคร ใครติดตาม
ยุคที่เขามาเฮ็ดตัวฟุ่มเฟือยบ่ได้เด้อพี่น้อง เขามาเฮ็ดตัววื้อวื้นบ่ได้
อืม
อิหยัง
ไปไป อืมเอาไปเกี่ยวไป
อืม นี่บอก
ไป จักผู้ใดบุ
ก็คือแนมก่อน
คุณคุณ คุณคุณ
เพราะว่าคือจังผู้ใหญ่ย่างออกกำลังกาย หน้าคือคือกัน อิหยังล่ะ ตู้กับข้าว
อืม เอาอยู่บ่
โว้ยเอาไปหยัง
ฮะ
เอามาหยัง
ใช่แล้ว เอาปีนี้ส่งอีกห้าปีอะ พี่จอยยังไม่เก็บ
บ่
หึ
บ่เอา ฝาซีหั่น
จะมา ถือเออ เอาปีนี้ ผ่อนอีกสามปี มาเก็บ โอ้ย ใครอันหนึ่งตื่นมาไม่เคยได้ดีจักเทื่อ อืม กินด้วยได้หลาย อืม อืม เขาเรียกยังไงอ่ะ
พ่อแหละเรียกจังไหน
เขาเรียกความหน่วยเขาสิถึงหน่วยดีหน่วยนึง
หน่วยให้หน่วยหนึงติ
อืม อีหลี
นี่ไว้ดังไฟ
ทุกเทื่อแล้ว อืม ไปเนี่ย